มาครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Shaolin Soccer นะครับของค่าย PG นะ เราอยู่กันที่ UFA24TIME นะครับกับทุน 2,000 บาทนะตารางการจ่ายก็ตามนี้ครับผม ลูกบอลอันนี้เป็น Y นะครับส่วนถ้วยรางวัลลูกบอลอันนี้ก็เป็น Scatter นะครับ Scatter จะมาในช่อง 2 3 และ 4 เท่านั้นนะครับ แล้วก็อันไหนถูกแพงก็ดูเอานะคิ้วดำๆมักจะแพงนะครับตามนั้นเลย รายการจ่ายก็25รายครับผม20 บาทจะรอดไหมเนาะ ไปครับ ยังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วนะส่วนใครที่ไม่ได้เล่นก็ ดูเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานอย่างเดียวก็พอนะคิดซะว่าผมมารีวิวเกมเกมหนึ่งให้ดูแล้วกันนะฮะ นิ่งจัด กดมันดีนะ กดมันแบบนี้ก็คือเงินหมดไม่รู้ตัวนะผมบอกแค่นี้นะ ยังไงสิ โอ้โห ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยแป๊บเดียวจะหมดพันนะโอเคเข้าแล้วครับผม เอาใครดีวะ โอ้ใครดีนะ เอานี้แล้วกันอย่างน้อยก็6รอบแป๊บ ไอตัวแพงสุดอะผมเคยเอาแล้วมันไม่ได้นะมันยากนะมันแค่กี่รอบนะ4รอบหรือเปล่า มันไม่ค่อยแตกนะไปได้400แล้วนะ โคตรน้อยเลย เอ้ยยังไงสิ โอ้ยกระหลงกงเลย รอบสุดท้าย สวยอยู่ครับเท่าไหร่480ครับผม ก็45เท่าครับ ไปต่อ ไม่แตกนะครับแบบนี้ไม่แตกนะ อ๋อลงง่ายนะครับเบ็ด20นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูว่ามันไม่ค่อยได้นะ ไหนๆมันก็ลงง่ายให้แล้ว เนี่ยดูดิ โอ้โคตรกระโหลกกะลาเลยครับ ดูรอบสุดท้าย เป็นไงครับสุดจัดนะ จ่าย2เท่าอีเวน เพื่ออะไรครับ ชีวิตดับเลยเจอไอ้นี่เข้าไป โอเค352 บาทนะ ถ้าได้อีกจะไปหาไอ้อ้วนแล้วนะ โอเคลงอีกแล้วครับรอบที่3นะ ผมว่า <laughs> เดี๋ยวผมขอนี้ก่อน ผมว่าผมจะไปหาไอ้อ้วนใช่ไหมแต่เมื่อกี้นี่มันแตกข้างนอกสวยดีนะ ก็เลยคิดว่า อาจจะดีนะ เป็นไงล่ะจัดไปครับ ไอ้เวร เฮ้ย เกินไปบางที โชว์เข้าไป832 บาทครับผมเอาเรื่องนะ ดีกว่าตัวแพงเยอะอะผมบอกแค่นี้ เป็นยังไง2ช็อตครับ 1,600 ครับผม มาไงครับ ได้แล้ว ได้เป้าเลยนะ แต่ขอไปอีกหน่อยครับ <laughs> ผมไม่กล้าปรับเบ็ดนะเอาตรงนะพอมันจ่ายอันนี้ก็ กลัวๆนะครับ144 บาทนะครับ อ้วนเอ้ยลูก ผมจะได้รอบ4ไหม นี่หมดจะพันแล้วนะเอาดีๆ เต็ม5แถวอยู่ โอเคครับ512 บาทนะ ได้อยู่ครับโอ้โหมาดีจังวะ480ครับผม ผมขอฟรีเกมอีกรอบนึงผมเลิกละ สาบาน สาบานเลยขออีกรอบนึงเลิกเลย บักอ้วนครับบักอ้วน224นะครับ ทำไมผมไม่ได้คิ้วดำวะ ไอตัวแพงนะ872 บาทครับ224ครับ นี่20 บาทตลอดเกมเลยนะเนี่ยเฮ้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 ยของแพงครับผม โอ้ก็ไม่เท่าไหร่ครับเพราะมันไม่ได้5แถวนะ608 บาทครับ เอ้ยขอฟรีเกมหน่อยเพื่อนจะเลิกแล้วโอเค รอบนี้ผมเลิกแล้วนะเลือกตัวแพงเลยดีป่ะ เอาไอ้อ้วนดีกว่า ไม่อยากเสี่ยงนะบอกตรงว่าตัวแพงไม่ค่อยจ่ายนะ อ้วนโชว์เข้าไป เว้าหนึ่ง เว้าสองครับ เอ้ย เท่าไหร่ครับ512 บาทนะ จะให้รอบเดียวไม่ได้นะเพื่อนมันน่าเกลียด อีก2 รอบว่ายังไง โอ้โหยับแล้วครับ พอๆกับตัวแพงเลย โอเคครับได้มาทั้งหมด544 บาทนะครับก็เลิกนะครับบอกว่าเข้าแล้วจะเลิกก็เลิกนะ ก็มีทุนเข้ามา 2,000 นะครับกำไร 4,200 ก็หนีดีกว่านะสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกมนี้คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่ผมจะลงนะส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ